ครับสวัสดีครับวันนี้ถ่ายวิดีโอ ให้นายทุนดูนะครับ ที่ดินทั้งหมดแปลงนี้อยู่ตรงข้ามกับหน้าอำเภอเข้ามาในซอยไปรษณีย์เพียงแค่ 1.5 กิโลนะครับ เพียง 1.5 กิโลที่ดินแปลงนี้พิเศษของมันคือมีวิวเข้าอยู่หน้าแปลงนะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อยู่ในเทศบาลอำเภอเลาขวัญนะครับ ใกล้สถานีตำรวจ ใกล้โรงพยาบาล ใกล้อำเภอนะครับใกล้กรมที่ดิน ที่ดินแปลงนี้พิเศษของมันก็คือมี ถนนหน้าแปลง มีวิวเข้านะครับไฟฟ้าหน้าแปลงนะครับไฟฟ้าแรงสูง ที่ดินแปลงนี้ทั้งหมด6ไร่
54
54 ตารางวาโดยประมาณนะครับโดยประมาณเป็นส่วนผสมผสานหลักๆก็คือ เป็นต้น เขาเรียกต้นอะไรกินใบกระท่อมนะครับกระท่อม
ใช่
ที่ดินแปลงนี้ก็ล้อมรั้วรดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับไม่มีโจรผู้ร้ายแน่นอน เอาวิวสวยนะครับมีต้นตาล วิวเข้าอยู่หน้าแปลงที่ดิน นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับเจ้าของได้ค่าบอกค่าย ในราคา 4.45 ล้านนะครับก็คือ4,550,000ใช่ไหม
4,500,000 บาท
4,500,000โอเค นะครับก็ลักษณะที่ดินแปลงนี้ก็จะมี พืชผลไม้ข้องที่ชำนะครับชำเป็น เกี่ยวกับ ดอกไม้จัดส่วนพวกนี้นะครับก็มาดูมาชมได้เลย ที่ดินแปลงนี้นะครับ ลงเก็บข้องด้านในไม่ให้นะครับคือว่าให้บ้านพร้อมที่ดินเลยในราคา
4,500,000 ค่ะ
450,000 4,500,000นะครับ 4,500,000วันนี้นะครับน้องได้ให้ผมมาทำการขายยิงแอดโฆษณา นะครับบ้านพร้อมที่ดิน อยู่ในตัวเมืองอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีจากเซ็นทรัลเวสเกตก็ประมาณ150กิโลโดยประมาณนะครับ บ้านพร้อมที่ดินลักษณะแบบนี้ โทษทีนะครับวันนี้จะ ขอถามน้องหน่อย
ค่ะ
ทำไมถึงขายครับที่ดินแปลงนี้
เนื่องจากนะคะที่ดินตรงนี้ปกติแล้วมีบ้านอยู่สองหลังนะคะแล้วก็ตรงนี้จะไม่ได้อยู่นะคะเพราะว่าได้ออกไปขายของตรงติดถนนใหญ่ทางนู้นตรงนี้ก็เลยปล่อยขายออกไปค่ะ
โอเค โอเค ก็คือว่า เจ้าของบ้านวันนี้นะครับก็คืออยากจะขายแปลงนี้นะครับไปอยู่ด้านหน้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มีซ่องล่างอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
พาผมไปดู บ้านพร้อมที่ดินดูตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็อธิบาย ได้เลยนะครับ
ค่ะตรงนี้นะคะที่หนูจะให้แถมไปนะคะ4,500,000เนี่ยตรงนี้หนูจะแถมไปก็คือบ้านหนึ่งหลังนะคะส่วนตัวในบ้านเนี่ยก็คือจะเป็นห้องนอนหนึ่งห้องเนาะแล้วก็ห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะแล้วก็มีห้องครัวนะคะแล้วก็ข้างหลังโซนซักล้างให้อีก
อ่า อ่า
นะคะน้ำไฟพร้อมทุกอย่างนะคะ ต่อไป
อ่า
นะคะโซนทางนู้นเนาะที่เห็นเป็นสิ่งก่อสร้างนะคะ
อ่า ครับ
จะอยู่กลางน้ำเลย ตรงนี้นะคะเป็นโครงสร้างของที่จะทำเป็นบ้านกลางน้ำหรือเป็นร้านอาหารกลางน้ำก็ได้นะคะ โครงสร้างตรงนี้เอาจริงๆแล้วหนูขึ้นไว้แล้ว2 ล้านกว่าบาทคือแถมให้ฟรีไปเลย
อ่า
นะคะ สามารถทำต่อได้เลยเป็นร้านอาหาร เป็นที่พักอาศัยแล้วก็มีทางเดินรอบสระให้ทั้งหมดแล้วนะคะตอม่อ
โอเคครับก็คือที่ดินแปลงนี้นะครับเข้าสร้างเป็นตอม่อเป็นพร้อมที่จะสร้าง
นะคะ
บ้านหลังใหญ่ๆเลยนะครับกลางน้ำ
ค่ะ
กลางน้ำนะครับมีเขาเรียกอะไรเนี่ย
องค์พญานาคค่ะองค์พ่อปู่ค่ะ
องค์พญานาคนะครับอยู่ในแปลงที่ดินนะครับอยู่กลางน้ำ ที่ดินแปลงนี้นะครับล้อมรอบด้วยเพื่อนบ้านนะครับอยู่ในอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีก็คือตรงนี้เลยนะครับที่เจ้าของดินเจ้าของบ้านไม่ได้ให้นะครับเป็นโรงเก็บของ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับน้องจะ บอกอะไรกับ นายทุนทั้งหลายที่ให้มาชม
ค่ะก็ที่ดินตรงนี้นะคะเอาจริงๆแล้วคือเป็นที่สวยนะคะที่สวยมากๆแล้วก็บรรยากาศดีนะคะอากาศไม่ร้อนเลยนะคะใครที่สนใจจะทำบ้านนะคะที่พักอาศัยทำร้านอาหารทำรีสอร์ทนะคะหรือว่าทำเป็นสวนเนี่ยคือได้ทั้งหมดเลยเลี้ยงปลาก็ได้เพราะว่าตรงกลางเนี่ยจะมีสระน้ำไว้ให้แล้วอีกหนึ่งสระ
โอเคครับ ที่ดินแปลงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ราคาบอก
ที่ดินแปลงนี้นะคะทั้งหมด6ไร่กับ54ตารางวาค่ะราคา4,500,000 บาทค่ะ
นัดพบกับลูกน้องลูกค้าได้ที่ไหนครับ
มาเจอหนูได้นะคะถ้าเกิดสนใจก็คือที่อำเภอเลาขวัญนะคะจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
โอเคครับก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ